สวัสดีค่ะ เราจะมา อัปเดตงานนะคะ อันนี้เป็นรางประดู่ทั้งหมดนะคะ แต่ว่ารางแบบมีตำหนิรอยตะปูนิดหน่อยนะคะ ก็คือเราจะทำสีดำให้ไปเลย เป็นรางประดู่ทั้งหมดนะคะ นี่คืองานเรา ทยอยประกอบบ้างแล้วนะคะ อันนี้เป็นไม้ของลูกค้า อันนี้ของพี่ อะไร พี่ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วเขารับสิ้นเดือนนะคะ เป็นไม้มะค่า รางอลูนะคะ นี่เป็นรางประดู่ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ค่ะที่เขาประกอบไปบ้างแล้ว อันนี้เป็นชุดตัวไม้สักนะคะ อันนี้เป็นยกยิงนะคะ ยกยิงเรามีว่างกี่ตัวเธอ
เนี่ย
สี่ปะ
ตัว
สี่ตัวไหม
สามตัว
สามเหรอ
อืม
เราว่าสี่นะ สี่ใช่ปะ เดี๋ยวเรา จะแจ้งอีกทีนะคะ ว่ามีว่างประมาณกี่ตัว 3หรือ4ตัวนะคะ ยกยิงจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวแบบรางประกบ นี่เป็นโปร 2,200 รวมส่งนะคะ ถ้าหน้าบ้านก็แค่ 2,000 นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ขออภัยในความรกหน่อย อันนี้เป็นไม้มะลิงานลูกค้าเอาไม้มานะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็น รางเมดดี้นะคะ มี roller ไม้มะค่าเหมือนกัน เป็นมะค่าไม่ค่อยทำเท่าไหร่ แต่เป็นฝั่งทองเหลืองนะคะ ตอนนี้ แล้วก็นี่เป็นท้ายนะคะ ที่เราจะใส่กับ รางประดู่เมื่อกี้นะคะ สนใจทักมาสอบถามได้นะคะ ไม้สักเราขาย ราคา 2,500 ยิงยาวเลยนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ไม้สักมีกำคอว่าง1ตัวนะคะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็นมือสอดกี่ตัวไม่แน่ใจ 2ปะ มือสอด2ตัวใช่ปะ
สองตัว
มือสอด2ตัวนะคะ ไม้สัก แล้วก็เป็นกำคอ1ตัวนะคะ ที่ว่างเป็นไม้สักราคา 2,500 นะคะ รวมส่ง ส่วนที่เหลือจะเป็นไม้สักรางประดู่ราคา 3,100 นะคะ ไม้ประดู่ 3,700 นะคะ ก็คือเรา นี่ไม้ประดู่ แต่รางจะเป็นสีดำนะคะ เราทำรางเป็นสีดำนี่ไม้ประดู่สวยๆเลย ไปดูใกล้ๆ เป็นมะค่าโมงนะคะ โอเคค่ะ สนใจทักมาสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ